สวัสดีครับ เอาเข้าไปคุณเบิง เข้ามาแล้วทักทายกันนะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วทักทายหน่อยเด้อ เข้ามาคุยกันนะครับผมมีใครบ้าง มีผู้ใดเด้อ มีผู้ใดอยู่ในนี้เด้อ เสียงมาทันมาอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีแม่แก้วตานะครับ สวัสดีแม่ละมุน สวัสดีอหย่างนี้ภาษาอังกฤษ หาเงินซื้อบัตรทันได้อยู่เอาเอาหาได้ครบเร็วเด้อ อี พี สองกำลังสิมา สวัสดีครับ นอนเว้นบ่าย แม่นครับ นอนเล่น นอนก็บ่หลับดอก โอ้เบ็ดกว่าสิหมดติ คือบ่มีแสง เตียงไปใส่แสง แป๊บหนึ่งนะครับ แสงไปใส่แสง แสงอยู่ในแสง สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีนะครับ นอนเวน นอนเวน เอาเตียงคือมืดแท้ วันหนึ่งก็แจ้งอยู่ ฮะ เป็นอิหยัง วันหนึ่งก็แจ้งอยู่ สวัสดีครับ เออ บ่ได้ขายยากดอก อาจบ่ได้แพงปานนั้นดอก สวัสดีแม่น้องแคปนะครับ สวัสดีแม่มิไลนะครับ นอนดมยา มีคนแนะนำว่าดมยาสมุนไพรนี่มันซอยอัน ซอยในระบบข้างใน ก็เลยติด บ่แม่นคันบ่เห็น คันบ่เห็นก็บ่ดมก็ได้เด้อพี่น้อง บ่ดมก็ได้ แต่ว่ามันเห็นก็เลยดม กินแล้วครับ อีแม่เฮ็ด แม่จันอันหมกหน่อไม้ให้กิน หม้อในหน่อไม้มาจากชัยภูมิ คืนนี้หมอลำขวัญใจแฟนแสดงที่พัทยาสายสาม <laughs> โอ้ย อยากไปได้เด้เนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้ออันในไลน์นี่ว่าเป็นหยังครับผม แวะเข้ามาขอบคุณพี่น้องอยู่ทางบ้าน ที่ให้การต้อนรับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับเป็นกลุ่มปิด หลายๆคนซื้อบัตรกันเข้ามาเราหาทางเขากับบ่พออยู่เดี๋ยวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเราเราตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ แต่ว่าซื้อบัตรเบิ่งตอนนี้แต่แต่จะเป็นซื้อบัตรเขาเบิ่งย้อนหลังนะครับ แอดมินพร้อมที่สิรับงาน พี่น้องคลิกเข้าไปในเพจ แมนจักรพันธ์แฟนเพจนะครับสำหรับใครที่ อยากดูหมอลำขวัญใจแฟนๆหรือว่าพี่น้องที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับเบิ่งบ่จุใจสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้อีกคือเก่า เพราะว่าเรายังไม่ได้ปล่อย เรายังไม่ได้ปล่อยเป็น สาธารณะนะครับเรายังเป็นกลุ่มปิดอยู่เหมือนเดิมซื้อบัตรตอนนี้ยังทันอยู่นะครับแต่ว่า ซื้อบัตรตอนนี้กะเขาเบื้องย้อนหลังนะครับผมสวัสดีพี่ปุ๋มพี่ปิ่มนะครับ เป็นจังใด อี พี สองอยู่เด้อสนุกสนานมากเลยจ้า สุดยอด อี พี หนึ่งเก่งมาก ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะจนท้องแข็ง อยากให้มีทุกรสทุกบททุกอันทุกทุกอย่างไหมครับเพราะว่าสิเป็น เอ่อ เพราะว่าสิเป็นเสียงหัวเราะ มาขายน้ำส้มเหรอครับ พี่ครับมาขายน้ำส้มเหรอครับ
ค่ะ
มาขายน้ำส้มเหรอ
ขายอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
ยังเหลือไหม
มีว่างสองขวดค่ะ
ว่างอยู่สองขวด
ค่ะ
เอาสองขวดขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดละสามสิบห้าบาทค่ะ
เอาเอาเลยครับเอาสองขวดครับ
เดี๋ยวมาส่งอีกรอบนึงได้ไหมคะ
อ๋อได้อ๋อไม่ได้มาด้วยขายอยู่ในขายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ค่ะอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาส่งแป๊บนึงนะคะ
ได้ได้ครับ มีสองมีแค่สองขวดใช่ไหม ขวดมันมีเสียง สวัสดีพี่น้องสีหมอนมันสะท้อนใส่หน้า <laughs> อ่ะออกละ วินหัวน้ำบอพี่น้องข่อยนอนเปอยู่ สวัสดีครูออมวนเจ้าสันแม่โอนเงินบ่เป็น เลยบ่ได้เบิ่งโอ้ยนอนเลยตัวนี้แม่แท้แม่เฮ็ดจังซี่เด้อ โอนเงินบ่เป็นให้ลูกให้หลานโอนให้ ให้ญาติพี่น้องโอนให้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาททักเข้าไปที่เพจ เพจ อ่าแมนจักรพันธ์แฟนเพจ เอาไปใส่ละ เพจแมนจักรพันธ์แฟนเพจ ทักเขาทักเข้าไป <laughs> เสียงข่อยบ่มี ทักเข้าไปในเพจเด้อพี่น้อง ทักเข้าไปในเพจหนึ่งเอ่อ สมมุติโอนโอนเข้าไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแม่นบ่ก็ส่งสลิปเข้าไปในเพจก็แจ้งบอกว่า อ่าขอดู อ่าขอชมย้อนหลังหมอลำขวัญใจแฟนๆย้อนหลังก็ยังก็ยังเปิดขายบัตรอยู่เพราะตอนนี้บ่ทันได้ปล่อยสาธารณะ ยังไงก็รอติดตามว่าบ่าวผู้ไทยเพิ่นสิเอาไปลงตอนใดนะครับตอนนี้เรายังให้อ่า อ่าเขาเอิ้นอิหยังสัญญากันประมาณว่า ตอนนี้ก็คือคือให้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 เกียรติพี่น้องคนที่ซื้อบัตรที่ยังเบิ่งบ่ทันได้ หาทางเข้าเบิ่งให้ได้นะครับเป็นบัตรย้อนหลังดูดูย้อนหลังได้ อ่าแล้วอีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะอ่า ทีมงานของ เอเย่นเซาเพิ่นก็สิเอาไปลงในในในคลิปแล้วล่ะ ในช่องของเพิ่นนะครับ หมอลำขวัญใจเป็นแฟน เกิดขึ้นเพราะว่าตั้งขึ้นเพื่อกลุ่มปิด เพื่อตอบแทนพี่น้องอยู่ทางบ้าน นะครับ ซื้อบัตรเข้าไปได้ดูได้ดูย้อนหลังได้นะครับผม พี่ปุ่มพี่ปิ่มสวัสดีครับ เสียงหายไปไหน <laughs> สงสัยเสียงเฮียอยู่หน้าฮ้านมื้อนั้น เสียงเฮียอยู่หน้าฮ้านมื้อนั้นบ่ได้มานำ หรือว่าผู้ใดลักเสียงแม่นจักรพันธ์ไปเอามาคืนแหน่เด้อ <laughs> คือตาหักแท้ขอบคุณครับปลาร้าแม่โบเลย <laughs> เสียงพี่แมนครบ <laughs> ไม่ใช่ ต้องบอกว่า cover สิริพรสิ เสียง cover สิริพร <laughs> อี พี สองจัดหนักจัดเต็มเลยลูกแม่เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมเงินพอ <laughs> รอจะเด้อกินข้าวแล้วบ่ <laughs> โอ้ยถามมายาวเลย กินขนมจีนใส่ปลาร้าแมนนั่นแหละโอ้ยขอบคุณครับ กินแล้วครับแม่จันแม่ของแม่เฮ็ดหมกหน่อไม้ให้กิน ครับผม คิดฮอดนี่สู เป็กเหล่าขาวยั่วๆโอ้ยเป็นตาบาดคอดีแท้เธอ บักออด <laughs> บักออดเดี๋ยวนี้เป็นเป็นสาวแล้วบักออดใหญ่ขึ้นเป็นสาวผมยาว สวัสดีเด้อออดเด้อคิดฮอด พอฮอดใส่ก็เมื่อกี้นี่ โอ้หมอลำขวัญใจแฟนๆ อี พี สองนะครับ น่าจะเป็น วันที่หกเจ็ดนะครับเป็นศิลปินศิลปินอาจจะเป็นชุด ชุดชุดเก่าก็จะมีเสริมมาแดแต่ว่าศิลปินจะอยู่ทั้งสองวันเลยนะครับรอบนี้ศิลปินอยู่ทั้งสองวัน จัดเต็มไปเลยนะครับผม เสียงแหบคักดูซะปะ จ้าแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว อี พี สอง โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เสียงแหบเสียงแหบครับ ไอแมนคือเสียงแหบตัวได้จากของ <laughs> ครับทุ่มเท ทุ่มเทไม่ได้พักผ่อนหลังจากงานศพของป้าอยู่ทางบ้านดอนหันแล้ว กลับมาต่องานของเจ้าของหมอลำขวัญใจเป็นแฟนบ่มีเวลาได้พักผ่อน อันนอนกับว่าหลับคิดนำพี่น้องย่านผลงานออกมาบ่ดีให้จักเปอร์เซ็นต์ พี่ปูมปิมให้กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยตายเพิ่นมา มาจ่ายค่านั้นแล้ว เพิ่นเอาอันนั้นโอนมาจ่ายพอนะเดี๋ยวครับขอตั้งแป๊บนึง เจ็ดสิบบาท เนี่ย แม่ยืมเงินในเจ็ดสิบบาท ซื้อน้ำส้ม มันมีสองขวดเอง ทำไมมันมืดอ่ะ ฮะ ทำไมมันมืดต้องใช้ฟิลเตอร์ไหนอ่ะ
อะไรมึง
นี่แหละ
ไหนรู้ ไม่สวยไหม
ไหนดู
ก็ไม่ยิ้มหรอ
เอ้าเราต้องไปหาไม่ยิ้มเลยเนี่ย เราไม่บอกนะครับว่า อี พี สองใครมา อี พี สองใครมาเราไม่บอกนะครับ
เอาไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดใน ไลฟ์สดไลฟ์สดในอ่าไม่ใช่เพจ เฟซส่วนตัว อี พี สองกำลังกำลังดำเนินการนะครับ เอ้าตายบอกเล่นเฉยอยู่ <laughs> นี่คือความเป็นจักรพันธ์เหตุอยู่อย่างหนึ่งกับลืมอย่างหนึ่ง ขอโทษนะครับ อ่ะ ครับผม ซื้อน้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม งามเถอะลูกขอบคุณครับ มันคือมืดอ่ะ โทรศัพท์ข่อยเป็นนี่อย่าง ทำไมมันมืดแบบนี้ เราต้องทำไงอ่ะ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นางเปิดแต่เพ่งระเบียบฟัง <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์เจจ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ กล่องมาใส่สะอาดเถอะ
น้ำส้มหยัง
ฮะ
คือสองขวดเจ็ดสิบ
กระสองขวด
ไปมาขายอ่ะ
สั่งเขาเจ้า
โอ้
กินบ่
ลองมาชิมดูสักคำดู เป็นรสชาติแบบไหน
หน้าสดนะครับอันนี้หน้าสด
เอาล่ะแม่ก็เรียนเน็ตบ่ได้
หน้าสด เดี๋ยวให้ดูนี้ อันนี้แอดมินกำลังทำงานประสานกันนะครับ เราไม่บอกนะครับว่า อี พี สองใครจะมา อันนี้เราไม่ได้บอกนะครับว่า อี พี สองใครจะมา อี พี สองใครจะมา อี พี สองใครจะมาเราไม่ได้บอกนะครับ เราไม่ได้บอกนะครับว่า อี พี สองใครจะมา <laughs> ซื้อบัตรไปเลยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังว่าง งานกันนะครับต้องขอขอบคุณแอดมิน ผู้ประสานทุกๆฝ่าย ทีมไล่ ทีม
อ่ะแม่คือเพิ่งอันนี้บ่ได้ล่ะ
เบิ่งอหย่าง
มันก็เรียนเน็ตบ่ได้ของแม่เป็นหยังต่อให้ทำไม เล่นหมดแต่
เจ้าไปปิดอีหยังมันนี่
บ่รู้คือกัน
เอา
ปินหยังล่ะ
โฮมลิกหนึ่งบ่
เออ
รหัส ไวไฟ อะไรอ่ะ เดี๋ยวให้เชื่อมันนี้ให้แม่ครับ ดูนี้ให้หน่อยทำไมมันทำไมมันมืดจังอ่ะ เนี่ย
อืม ก็เธอไม่ หน้ากล้องดีๆสิ
ก็เช็ดแล้วมันทำไมมืดจัง มืดประสัน
นะคะ
สุขหลังใส่จากบาทในนะ กะแม่นว่า ปังปัง <laughs> บอกต่อๆกันไป
เอา รหัสผ่านไม่ถูกต้อง
บอกต่อๆกันไปว่า อี พี สอง อี พี สองไพซิมาเบิ้งเอาครับผม เราไม่บอกนะครับว่าใครจะมา
แม่จันทิมา
เราไม่บอกนะครับว่าจะมาเราไม่บอกนะครับว่าใครจะมาเราไม่บอกนะครับว่าใคร
แม่จัน
อืมเชื่อมแล้ว
จะมา <laughs> นี่ครับเราไม่บอกนะครับว่า อี พี สองไลฟ์วันไหนเราไม่ได้บอกนะครับ <laughs> เอาเมียอะไรแล้ว
ได้และจ้ะ
อะไร
มันเป็นอย่างของแม่
เจ้าไปกดอหย่างมันบุ
อ๋อ มันพ่อมันมัน
นี่คือหม่องพักผ่อนของแม่น แต่บ้านหกหกพระท่านเก็บอัน ใบไม้มันหล่นฝนตกสองมือ จะมาเป็นจังบุญอยู่พี่น้อง ฝนกระตกใส่อันตอนไรนี่ครับหม่องนอน หม่องทองก่อนล่ำหม่องนอนของแม่นก็อยู่นี่ละ รีแลกรีแลก นอนกับว่าหลับเพราะอย่างตีงู เมื่อวานงูเห่า เมื่อวานงูเห่าอยู่นี่ เมื่อวานงูเห่ามื้อนี้งูเขียวแม่พี่น้องเว้าอีหลีเด้ โอ้ยก็เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยสนอกมาโปรดผานลูกหลานจะแม่นดีหายดีขาด กล้องข่อยคู่มือเอาขอถามแน่ ทำไมมันมัวล่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเปิดอันนี้เข้าก่อน ทองฟู ทองฟูลูกโอ้ยก็นอนเกียบไปทั่วแต่นอน เบิ่งแมวข่อยนอนพี่น้อง อันนี้น้องทองฟู ทองฟูทองฟู แมว นอนเกียกดีแท้วะ แจ้งยุ่นบ่เพื่อนอืม สุดยอดเลยลูกครับบ้านเลขที่ซื้อเลย เมื่อวานไม่น่าถือ ออกบ้านเลขที่เมื่อวานงูเห่างูเห่าอยู่ซื้อนี่แหละเมื่อวานนี่นอนแม่นนอนยุงสิแหละงูเห่า ต่อสู้กับอีอันนี่ต่อสู้กับอีขุมทรัพย์เอ้ยท้องฟู ฟูฟูฟูอยู่มันมามันหยัง ก็เลยอั่นหันหลังกลับไปยกข้อพูพูอยู่ตัวน้อยๆนึงดอกใครอยู่ตัว ตัวเท่านิ้วโป้นี่ล่ะ พึ่งข้อเกิดได้ยังมาบ่เคยเห็นงูเห่า พึ่งข้อ แบบสดๆเนี่ย ก็เลยเอิ้นย่ามมาอั่นมาขา แล้วก็มื้อนี้งูเขียว โอ้ยสนุก มื้ออื่นสิไปเลี้ยงเจ้าพ่อพญาแลครับก็สิไปหาอีพ่อพญาแลเอาหัวหมูไปถวาย กับทางอัน ผู้ดวงยาดี ทางชัยภูมิครับผม ขอบคุณนะคือขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจให้การต้อนรับหมอลำขวัญใจแฟนๆจากในก็ฝากพี่น้องไว้นะครับซอยเชียร์สนับสนุน นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำ อย่างฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมืองเนาะเพราะว่าในขอนแก่นเป็นพื้นที่สีแดงก็จริงแต่ว่าเขาก็บ่ได้ร่วมทีมกันเกินร้อยคนห้าสิบคนก็บ่ฮอดนะครับผม ขอบเจ้าแล้วพระเอก <laughs> นี่พระเอกคอยครับสวัสดีนะครับ เอาเป็นมาขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกๆคนจังใดก็ฝากติดตามหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับอยากซื้อบัตรเข้าดูย้อนหลังได้ตอนนี้ก็ส่งสลิปเข้าไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับทักเข้าหาแอดมินในเพจเพจแมนจักรพันธ์แฟนเพจนะครับ กล้วย <laughs> สวัสดีจ้าหัวหน้าโอ้ยอย่ามาเอิ่นคำนี้ถว่าลึงมา เออสวัสดีลูกน้อง <laughs> ไปขายลอตเตอรี่ทั้งไหนเนาะนางเอกกล้วยเปรมกมลเนี่ยเนาะ รับทองปลอมไปเลี้ยงเพิ่มไหมคะ <laughs> มีหอดทองปลอมอันนี้ทองฟู น้องทองฟู ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณที่ให้การต้อนรับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ ตั้งวงโอ้เป็นตั้งวงเป็นตั้งวงบ่ได้ อ่าอ่าสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะ อ่าตอบแทนพี่น้องที่โดยเฉพาะพี่น้องที่ตักถือกักโควิดนะครับ อี พี สองน่าจะเป็นในรายได้ส่วนหนึ่งน่าจะแบ่งเข้าเป็นการกุศล นะครับเป็นการกุศล สิไปบุกบ้านอายุจักหน่อยน่ะ บ่ต้อนรับอย่ามาเด้อยานโควิด <laughs> บ่ต้อนรับยานโควิด อินตราฐานสมบูรณ์ สำบายอยู่ <laughs> สวัสดีเด้อเพื่อน เอาน้องกล้วยมานำในแต่ละ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเวียนไปมีมีอยู่ครับเดี๋ยวเวียนไปขอให้ทีมแข็งแรงก่อนจังสีเวียนไปเรื่อยๆนะครับผมจังได๋ก็ขอฝากไว้แน่ มวลมวลไม่ไล่ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกๆบ้านทุกๆ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของน้องแต้ว ของน้อง น้องอาท็อปธนาชัยของเก๋จามารีสิงห์หมอลำสิงห์อีสานของเอ็มออนของน้องตุ๊บตับ แล้วก็ของ เจ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆบ้านของนางเอกเบนชลดาของอังกอร์ ของโจอี้นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับหลายคน ทักมาว่าโอ๊ยมักพิธีกร มักพิธีกรติดต่อให้แน่ว่าสันว่านะเดี๋ยวจะบอกให้นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่า โอ้ยดีใจแห้งว่ามีคนชื่นชมพิธีกรนะครับสวัสดีพี่แอนพี่แนนนะครับทางอิตาลีนะครับขอบคุณมาลัยออนไลน์เด้อนะครับผมขอบคุณทุกๆคนกำลังว่าสิว่างเลยนี่เองก็เข้ามาฝากบอกแม่จันเนี่ยกินฮอดครับได้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับเฝ้าซื้อบัตรไว้เลยได้พี่น้องนะ ร้อยสามสิบเอ้ยรอบนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวแจ้งอีกรอบนึง เดี๋ยวแจ้งอีกรอบนึง อี พี สองนี้รับรอง เอาบ่ต้องเชื่อก็ได้อย่าฟ้าวเชื่อนะครับให้พี่น้องตัดสินเองนะครับให้พี่น้องตัดสินเอง ม่วนๆจ้าว่าซั่นว่านะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อนะครับผมเดี๋ยวขอขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจด้วยนะครับเสียงแหบแม่น <laughs> อยู่ที่ไหนครับตอนนี้แมนอยู่ขอนแก่นครับหมอลำขวัญใจแฟนๆอยู่ในกลุ่มปิดครับผม ทักเข้าไปในเพจ แมนจักรพันธ์แฟนเพจนะครับใครอยากเข้าดูหมอลำขวัญใจแฟนๆย้อนหลัง ทักเข้าไปนะครับ อยากไป อยากได้เปเป็นตานอน เป็นตานอนอีหลีมักนอนเปมักนอนเปแต่ว่านอนบ่หลับเราแอดมินเอ้ย งูเห่าเมื่อวานงูเห่าอยู่ข้างนี้ งูเห่าอยู่ข้างนี้ <laughs> มื้อเช้านี่มาผูกเปอีกงูเขียว โอ้ยนวสนุกข่อยเลยนอนบ่หลับจ้อย นะครับเอา เป็นกันว่าขอบคุณพี่น้องนะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆเฮ็ดครั้งแรกผิดพลาดประการใดนะครับแมนจักรพันธ์ผู้นำทีมงานน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวเด้อนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอนอนก่อนครับผมบ๊ายบาย